เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า ซ้อนแผน หักงวงไอยรา นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆสหายนักโขกทุกๆท่าน มาพบกับไก่เก้าฟ้าอีกแล้วครับ เกมนี้ก็อยู่นะครับในที่ซุ้มใต้ทางด่วนครับ ซุ้มของอาจารย์ตุ๊กปากน้ำครับ เป็นกระดานจริงนะครับ ประกบคู่มาเจอกับนะครับ อาจารย์เบนซ์นะครับ เป็นเซียนมือรับแขกของซุ้มนะครับนะครับ เป็นหมากสีแดงนะครับ เปิดด้วยทรงนี้น่าจะเป็นม้าขวาหรือเปล่าหรือว่าเป็นม้ามังกรนะครับ ยังไม่รู้นะครับ ส่วนไก่เก้าฟ้าเป็นหมากสีขาวนะครับ เปิดด้วยเม็ดซ้ายเต็มตัวครับนะครับ ขึ้นไปโชว์ตัวเลยนะครับ ไม่ต้องซ่อนรุงซ่อนรูปกันแล้วครับ จังหวะนี้ไหลโคนขึ้นปะ เบี้ยมาในอนาคตก็จะมาทิ่มใส่เม็ดเรานะครับ ก็ไม่เป็นไรครับนะฮะคู่ต่อสู้ก็อาจจะนำเรือนะครับ มาเสริมอีกตัวหนึ่งนะ จังหวะนี้เสริมม้าขึ้นมาแล้วเป็นม้าขวาครับ โอเคทางนั้นเราขึ้นม้าไปนะครับ เป็นม้าคู่ครับ ม้าคู่เม็ดซ้ายนะครับ จังหวะต่อไปครับ เปิดเบี้ยเขี้ยวงูขึ้นไปนะครับ เบี้ยที่ตำแหน่งฉอชิงสี่นะครับ ก็มีการล้อหลอกกันนิดนึงครับ ทิ่มใส่เม็ดไหมทิ่มใส่เม็ดไหมไม่ทิ่มครับ ไม่เป็นไร โอ้เม็ดก้าวร้าวครับ สีแดงแปรขบวนขบวนด้วยม้าขวา เม็ดก้าวร้าวนะครับ ทิ่มใส่เม็ดไหมไม่ทิ่มครับ ดันเบี้ย เบี้ยจอจานขึ้นมาแล้วก็เปิดเบี้ยคู่ขึ้นไปนะครับ เบี้ยชอช้างขึ้นไปเสริมโดนทิ่มแล้วครับ กินครับ เอาเม็ดกินไหม ไม่เอาเม็ดกินเอามันไหลขึ้นไปครับนะครับ เม็ดกับเบี้ยเป็นพี่น้องกันครับ ในเกมได้กล่าวไว้อย่างนั้นครับ จังหวะนี้เอาไงต่อนะครับกลัวจะทิ่มม้านะครับ ถ้าทิ่มม้าเม็ดจะขาดนะครับ จังหวะนี้นะครับก็ไก่ก้าฟ้าก็คิดแล้วครับว่า เบี้ยซ้อนซ่อนรักนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ จังหวะนี้ถ้าเรานำเบี้ยคอควายกินขึ้นไปนะครับ กินเบี้ยงองูขึ้นไปเบี้ยแดงนะครับ ม้ากินขึ้นมาไหลโคนขึ้นไปไล่ครับ ม้าต้องกลับกลับเราทิ่มเบี้ยนะครับไปครับนะครับ กินโคนไหลขึ้นไปครับนะครับ ม้ามีปัญหาครับม้าสีแดงต้องกลับกลับแล้วก็ดันเบี้ยขึ้นไปอีกนะครับโอ้โหไกลทองระเบิดถ้ำนะครับ จังหวะนี้ม้ามีปัญหาแล้วนะครับนะครับ ม้ามีปัญหาแล้วนะครับอ่าเม็ดครับเม็ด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 อยู่กับใครนะครับในเกมได้กล่าวไว้อย่างนั้นครับ กินปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกนะครับ ตอนนี้สีแดงนะครับโอ้โห <coughs> ได้เสริมโคนขึ้นมานะครับ เพื่อผูกเบี้ยนะครับ ดันโคนขึ้นมาก็ไม่ได้นะเพราะว่าถ้าดันโคนขึ้นมาเราก็เอาเบี้ยเอาเรือกินเบี้ยริมเรียบๆครับ จังหวะนี้ก็ดันดันเบี้ยขึ้นไปอีกครับนะครับเพื่อเปิดช่องให้โคนทางด้านซ้ายมือของสีขาวนะครับ ได้ไหลขึ้นไปสู่กลางกระดานครับ จุด center นะครับ ช่วงนี้จุด center นะครับ ไก่ก้าฟ้าก็ได้คุมได้ได้ได้คุมพื้นที่คุมพื้นที่ไว้หมดแล้วนะครับ โดยเบี้ยซ้อนซ่อนรักนะครับ จังหวะนี้สีแดงถอยมากลับไปเพื่อจะหมุนมายืนท่านใช่ไหมอ่ะไหลโคนขึ้นไปครับ จังหวะต่อไปเลือกที่จะนะครับสีแดงเลือกที่จะผูกเบี้ยไว้ก่อนนะครับ ในอนาคตก็อาจจะเอาโคนมาไล่ ไล่แล้วก็กินเบี้ยเข้าไปอีกครับเราซ้อนเรือเรียบร้อยนะครับหมากอ่อนซ้อนเรือนะครับ จังหวะต่อไปครับ หมุนตัวครับ สีแดงหมุนตัวหมุนตัวเราไหลขึ้นไปเรื่อยๆครับกว่าคู่ต่อสู้จะหมุนเสร็จนะครับ เราก็ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรขึ้นไปยึดพื้นที่โดนต่อครับสีแดงดันโคนขึ้นมาต่อนะครับเพื่อจะยึดแท่นนะครับ ก็เกมนี้ก็เป็นการชิงแท่นกันอยู่นะครับ จังหวะต่อไปเบี้ย อืม เอายังไงดีนะครับจังหวะนี้นะครับ ยกม้าขึ้นไปดีไหมนะครับ ก็ไปลุมจับโคนไว้ก่อนครับถ้าคู่ต่อสู้กินโคนเราเราก็ได้เบี้ยคู่ครับเบี้ยคู่กลางกระดานนะครับสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ยกม้าขึ้นไปกันด้วยนะครับ ยกม้าขึ้นไปกันกันโคนเขาในตัว ก็น่าจะสวยหรูนะครับแต้มนี้ครับยกม้าขึ้นไปครับม้าตัวซ้ายมือของเรานะครับ สีแดงเลือกที่จะแน่ๆนำเรือนะครับมาจับกินโคนนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็คิดว่าจะนำขุนขึ้นไปผูกไหม หรือว่าจะโยกม้าขึ้นไปดีนะครับ นะครับ ตัดสินใจนะครับ สะบัดม้าขึ้นไปนะครับทางด้านปีกขวานะครับที่ตำแหน่งชอช้างสามนะครับผูกโคนไว้นะครับ จังหวะนี้นะครับ ทำท่าจะยกม้าขึ้นมานะครับไก่เก้าฟ้าบอกยกม้ามาโคนหายนะครับฟรีเลยนะครับก็เปิดโอกาสนะครับให้ให้ได้ เดินกันนะครับ ก็ต้องการใช้แต้มล้วนๆครับจริงๆแล้วแต้มเผลอกินฟรีก็ไม่อยากจะเล่นเท่าไหร่นะครับถ้าตัวหมากเราไม่เป็นรองมากนะครับแต่ถ้าเป็นรองมากก็ไม่บอกนะครับ เผลอมาก็กินเลยนะครับจังหวะนี้ซ้อนเรือครับ <laughs> นี่ซ้อนเรือเข้าไปอีกนะครับจะลุมกินเบี้ยครับนะครับจริงๆแล้วถอยคนมากินก็ได้นะครับ แต่ อยากจะเอาเรือขึ้นไปเล่นเฉยๆนะครับ ก็มาดูกันต่อครับว่าสีแดงจะทำยังไง นะครับ เอาเรือมาผูกโคนอีกแล้วนะครับเพื่อไม่ ผูกโคนแบบนี้ถ้าเรากินนะ กินเรือด้านหลังก็ยังขาดนะนะครับนะครับก็กินเรียบๆครับ สีแดงยกม้ามาแบบนี้ จะขึ้นมายืนเฉยๆหรือเปล่า นะครับ อ๋อเพื่อเปิดให้เรือได้เชื่อมถึงกันนะครับ เมื่อกี้ถ้าโคนถ้าโคนของสีแดงหลุดตำแหน่งไปแล้วนะครับเรือด้านหลังของสีแดงจะขาดนะครับ ก็พยายาม ที่จะปิดจุดอ่อนของตัวเองนะครับสีแดงนะครับจังหวะนี้นะครับ ไก่เก้าฟ้าก็มีไอเดียนะครับที่จะ กินโคนนะครับมากินมากินขุนกินขุนกินลอยโคนขึ้นไปเลยนะครับเพื่อต้องการใช้เบี้ยคู่นะครับเทวดาฟ้าดินนะครับนะครับเบี้ยคู่ไร้เทียมทานครับม้าสับเข้าไปอีกนะครับ สีแดงก็กินครับไปครับ แบบนี้ก็ต้องโคนลอยฟ้าดันขึ้นไปครับไม่กลัวโคนไม่กลัวเบี้ยครับเบี้ยนอกกินเข้าไปอีกนะครับโอ้โหตำแหน่งนี้นะครับ โจมตีอย่าง เอาเบี้ยดันเข้าไปอีกหนึ่งดอกลุกเข้าไปแล้วบอกเพื่อนกันครับขึ้นไหมขึ้นไหมไก่กาฟ้าบอกไม่ สีแดงบอกไม่ขึ้นครับยิงครับยิงอ่ะยิงมาเอาเอาเรือลุกไหมเอาเรือลำนี้ลุก หรือว่าเอาเรือลำนู้นหรือว่าม้าไปก่อนดีนะครับ เอาเรือไปลุกเขาดันโคน <coughs> นะครับเขายังมีจังหวะดันโคนอยู่นะครับไก่กาฟ้าก็ลุกลุกไปก่อนครับดูว่าไปทางไหนครับอ้าวลงล่างนะครับ โคนเขาดันขึ้นมาเขากินเรือเราไม่ได้นะครับเราก็ปล่อยครับนี่มีการขู่ครับเดี๋ยวดันโคนขึ้นไปเรือจะไปไหนครับนะครับ เรือลำขวามือหนีลำซ้าย ก็ตุยนะครับนี่นะครับ สีแดงได้กล่าวไว้นะครับ จังหวะต่อไปนะครับไก่เก้าฟ้าก็ คิดแล้วซ้อนเรือเลยไหม อืม ยกมาขึ้นไปเขาดันโคนขึ้นมาเขายังกินไม่ได้นะครับก็เป็นการวางแผนไว้นะครับ เรือด้านหลังของสีแดงยังขาดอยู่นะครับแต่สีแดงก็ตัดสินใจนะครับนะครับที่จะทำท่านะครับ ดันโคนขึ้นมาเพื่อจะกินเรือครับ ไก่เก้าฟ้าเคยบอกว่าเฮ้ยเรือเราจะหนีไปไหนเนี่ยโอ้เรือลำนี้ก็ตุยนะครับ หรือว่าซ้อนเรือไปเลย ไม่ตรงไม่ซ้อนแล้วนะครับ จังหวะนี้นะครับก็มีไอเดียนะครับ สีแดงไม่ไม่กินเรือแน่นอนนะครับน่าจะดันโคนขึ้นมากินเรือ กินเรือขาวนะครับทางซ้ายมือสุดนะครับ นะครับ ก็เลยตัดสินใจยกม้าขึ้นไปไล่เรือนะครับ ถ้าเขาดันขึ้นมา ถ้าเขากินเรือเรากินเรือด้านด้านหลังนะครับด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็ รุกขุนขึ้นมาก็กินเรืออีกลำหนึ่งนะครับ ยอมเสียม้าไปนะครับ แต่ถ้าเขาดันโคนขึ้นมานะครับที่ตำแหน่งขอ ขอไข่ ห้านะครับ ไก่กาฟ้าก็จะเอาม้าสะบัดกลับไปกินนะครับก็ตัดสินใจยกม้าขึ้นไปเรียบๆครับ นะครับสีแดงไม่คิดเลยครับ ถอย เรือขยับหนีมารุกนะครับไก่กาฟ้าก็เลยคำนวณว่าอ่ามาทางนี้นั่นนั่นนั่นมีการชี้ขู่ครับนะครับ ชี้ขู่ครับชี้ถูอะไรไม่รู้นะครับ อ๋อจะเอาขุนขึ้นมานะครับ บอกว่าเดี๋ยวเอาขุนไปไล่กินมาครับไก่กาฟ้าก็ไม่สนครับมาจริงๆครับจังหวะนี้นะครับ ก็จะมีแต้มนะครับหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณดูนะครับ คู่ต่อสู้ต้องการที่จะกินกินม้านะครับถอยม้าเขากินเรือนะครับเรือด้านหลังไม่ขาดเลยนะครับนะครับ ไก่กาฟ้าก็ซ้อนแผนไว้แล้วนะครับ จังหวะนี้ก็จะปล่อยให้กินม้าเลยนะครับ ก็ จะนำเรือนะครับนะครับโคนก็เปรียบเสมือนช้างนะครับช้างก็คือไอยรานะไอยราคือม้าหรือช้างนะครับอ่า คือคือม้าคือคือคือช้างนะครับแม่ไอยราคือช้างนะครับก็จังหวะนี้ก็ตัดนะครับหักงวงไอยรานะครับมีตำแหน่งนำเรือไปรุกครับกินม้านะครับแต่ไม่กินนะครับ นะครับคู่ต่อสู้ไก่กระฟ้าบอกม้าไปไหนม้าไปไหนก็กินสิครับถ้ากินก็สอยช้อนด้านหลังครับช้อนหน้าแกงนะครับนี่ด้านหลังครับก็ที่ตำแหน่งงองูครับนี่ชี้ให้ดูครับ กินม้ามาก็นี่ถ้าถ้าถอยถอยหลังไปครับโดน ลอดคอม้านะครับนี่นะครับ ขึ้นมาทางไหนต่อนะครับ นะตอนนี้จังหวะนี้ถ้าถอยมาตามที่ชี้นะครับชี้ก็เอาเอาเรือลอดคอม้านะครับไม่กินม้านะครับไม่หิวนะครับแต้มนี้ก็เป็นการซ้อนแผนนะครับ นะครับเอาไงต่อครับหรือจะขึ้นมานะครับ ถ้าขึ้นมาที่ฉอชิงนะครับฉอชิงหกก็ถอยมากลับมานะครับรุกเรียบๆนะครับ คุณไม่สามารถหนีไปได้นะครับไก่กาฟ้าก็โชว์ให้ดูครับมากินม้าเข้ามาเอาเรือรุกเข้าไป เสร็จนะครับลงเหรอลงเหรอหรือว่าหรือว่าจะขึ้น ขึ้นมาปุ๊บก็โดนม้ารุกหนีไม่ได้นะครับตำแหน่งนี้ครับม้ารุกให้ดูนะครับ กับอันนี้นี่ครับเป็นไงก็คอม้าครับก็สีแดงตัดสินใจกินก็เอาเรือรุกจนนะครับ สีแดงก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับเกมนี้ก็จนสวยงามครับจนกลางกระดานครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าแล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้าคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ